สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายวิชาอาหารไทยยอดนิยมนะครับ พบกับกระผมนาย Chainarong Rattanawong นะครับครูชายครับ วันนี้พบกับเมนูผัดไทยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องศึกษาวัตถุดิบในการทำผัดไทยกุ้งสดก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จัดเตรียมวัดชั่งตวงไว้ให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็ศึกษาวัตถุดิบในการทำน้ำซอสนะครับ แล้วก็ทำการวัดชั่งตวงให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงมือปฏิบัติ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเคี่ยวน้ำซอสก่อนนะครับ ขั้นตอนปฏิบัติถัดมาก็คือการผัดเครื่องนะครับ เราก็นำเส้นจันทร์ไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย ใส่กุ้งลงไปย่างนะครับ จนกุ้งเริ่มสุกนะครับ ตักกุ้งแยกไว้นะครับ จากนั้นใส่น้ำมันพืชเพิ่มนะครับ ใส่เต้าหู้ผัดลงในกระทะใบเดิมนะครับ ให้เหลืองหอมตามด้วยหอมแดง ผัดให้เข้ากัน ใส่เส้นจันทร์ที่เราได้แช่น้ำไว้นะครับ ผัดให้เข้ากันเบาๆ และใช้ตะหลิวเขี่ยเส้นไว้ข้างๆกระทะครับ ขั้นตอนต่อมาคือคลุกไข่นะครับ แล้วก็ผัดส่วนผสมนะครับ เราตอกไข่ใส่ลงไปในกระทะนะครับ ยีพอแตกนะครับ ใส่น้ำซอสผัดไทยที่เตรียมไว้นะครับ และผัดให้เข้ากันนะครับ จนเส้นเนี่ยนุ่มเหนียวนะครับ ใส่กุ้งแห้งหรือว่ากุ้งฝอยก็ได้นะครับ ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่กุ้งที่เราย่างไว้ ผัดให้เข้ากันครับ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วเราก็ตักเสิร์ฟใส่จานครับ จัดตกแต่งจานให้สวยงามนะครับ